Iconic ของทีมนี้ วินตูมิวและโล
และต่อไปนี้นะครับจะเป็นขบวนพาเหรดของ Shadow Eagle นะครับ เปิดขบวนมาด้วยวงโยธวาทิตครับ และคนถือป้ายนะครับจูเนียร์มาร์คจอร์จ
ตามมาด้วยขบวนธงค่ะ บาร์โค้ดคิด ฟอสจุกและดิโอ
รวมไปถึงนะครับขบวนธงของเราครับไอ้ไททันเคกระปุกไมเม่พิงลอยคอยพัดตาต้านินกอฟพร้อมนะฮะนอกจากนี้นะครับมีผู้โชคดี10 คนนะที่ได้มาร่วมขบวนด้วยครับ
และกีฬาชนิดแรกนะคะของทีมนี้คือบาสเกตบอลค่ะ นักกีฬา คนถือป้ายนะคะอูมูตามด้วยเหล่าขบวนนักกีฬาค่ะ ทีมไตเติ้ลกัปตันแอลมอนและไลตี้
ตามมาด้วยนะครับผู้ถือป้ายกีฬาฟุตซอลครับวินนี่สตาร์ นักกีฬาของเรานะครับโตลูกมินโปรเกสกริดและมิสเก้
และกีฬาชนิดสุดท้ายค่ะ วิ่งผลัด4คูณ100 เมตรผู้ถือป้ายวิลมิมนักกีฬาฝ่ายชายจีฟอร์ดอันอินดี้ต้อกีตาและฝ่ายหญิงสิงห์ค่ะ
และตอนนี้นะครับรถ iconic ของเรานะครับ วิมตูมิวเลิฟนะกำลังทักทายคุณผู้ชมรอบสนามอยู่นะครับ เอาสิน้องเลิฟน้องเลิฟอย่ายอม